ร้านจานธนพรนะคะ วันนี้จะแนะนำลาอาจานนะคะ เซรามิกที่มาใหม่เป็นจานสีนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้วยน้ำจิ้มนะคะสี่นิ้ว
อืมสี่นิ้ว
สี่นิ้วนะคะ ใบละยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ่าแล้วก็มันแล้วก็มีสามนิ้ว
แล้วก็จะมีแบบขนาด สามจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นถ้วยน้ำจิ้มไซส์เล็กนะคะ ห้าสีค่ะ ใบละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมี
แล้วก็เป็นถ้วยแบ่ง
ถ้วยแบ่งนะคะ สี่จุดเจ็ดห้า
สี่จุดเจ็ดห้า
นิ้วนะคะ
ใบละสี่สิบห้าบาท
ใบละสี่สิบห้าบาทนะคะ จะมีหลายสีเลยค่ะ
มีหลายสี
อ่า ตรงนี้นะคะ
มีหลายสีคละสีค่ะ
ค่ะจะมีหลายสีค่าสีเลยนะคะ
แล้วก็ถ้วย
ตัวนี้
ถ้วยก้นลึกห้าจุดห้านิ้ว
จะเป็นถ้วยก้นลึกนะคะ ถ้วยก้นลึก
ไซส์ห้าจุดห้านิ้ว
ตัวนี้ไซส์ห้านิ้วนะคะ ใบตัวนี้จะใบละสี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ
หลายลายเหมือนกัน
หลายลายเลยนะคะ จะมี ลายจากข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลายเขาจะ ไม่เหมือนกันนะคะ ลายต่อละต่อละใบนะคะ
อ่าอันนี้เป็นจานลึกแปด
ตัวนี้จานแบ่งนะคะ
แปดจุดห้านิ้ว จานลึกจานลึก
อาจารย์ลึกทานข้าวนะคะ ใส่ข้าวได้ใส่กับข้าวอะไรเงี้ยนะคะแปดนิ้วนะคะ
แปดจุดห้านิ้ว
แปดจุดห้า นิ้วค่ะ ตัวนี้ใบละแปดสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ลายจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของตัว
จานมือจับ
จานมือที่เป็นมือจับนะคะ ใส่ขนมอบขนมได้หมดเลยนะคะ ตั้งเตาได้นะคะ จะมี
เก้าคูณหกนิ้ว
เก้าจุดหก นิ้วนะคะ
เก้าเก้าคูณหกนิ้ว
เก้าคูณหก นิ้วใบละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ
หลายสีหลายสี
จะมีหลายสีเลยนะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็
ก็ อันนี้เป็นจานเล็ก
ถ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีขาว ก็มีสีเทาเข้มนะคะ อันนี้ใบละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วของเราจะมีตัวจาน จานแบ่งนะคะ จานแบ่งไซส์หกนิ้วนะคะ หลายสีนะคะ ใส่ขนม นะคะ ใส่ขนมเค้ก
จานรองแก้วก็ได้
เป็นจานรองแก้วกาแฟอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ใบละ
อ่าสี่สิบห้าบาท
ใบละสี่สิบห้าบาทนะคะ ค่ะ จะมีหลายสีเลยนะคะ
แล้วก็เป็นอ่ะจานเปล จานเปลมีหูจับ
จานเปรมีหูจับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลายลายหลายสีเลยนะคะ
มีหลายสีหลาย ใบละร้อยสี่สิบห้า
ใบละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ก็เป็น
เป็นจานเปไหม
จานเปเหลี่ยม
แล้วก็จะเป็นจานเปเหลี่ยมนะคะสำหรับใส่อะไรของทอด
ใส่ของทอดใส่ขนม
ซูชิอะไรได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ
สามไซส์
จะเป็นสามไซส์นะคะ
ไซส์เล็กจะอยู่ที่ใบละหกสิบห้าบาท
ตัวนี้ใบละหกสิบห้าบาทค่ะไซส์เล็กค่ะ
ไซส์กลางเจ็ดสิบห้าบาท
ไซส์กลางเจ็ดสิบห้านะคะ
แล้วก็ไซส์ใหญ่จะร้อยยี่สิบห้า
ไซส์กลางนะคะ ใหญ่สุดร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ก็มาในส่วนของชาม
อ่าแล้วก็จะมีลายนี้ด้วยนะคะ สีแดงน่ารักค่ะ ตัวนี้นะคะ
มาในส่วนของช้อน
เราจะมาในส่วนของ
จานตื้น
อันแปด อ่าแล้วก็จะมีจานจานแบ่งค่ะจานข้าวอะค่ะแปดนิ้วนะคะ
จานข้าวจานขนมใส่ได้
ก็จะเป็นคละสีคละลายค่ะมันจะมีหลายแบบเลยตัวนี้ใบละแปดสิบห้าบาทค่ะ แปดสิบห้าบาทนะคะ ค่ะ
ก็
แล้วก็จะมีถ้า จะใส่เป็นจานข้าวหรือว่าจานสเต็กนะคะใบละสิบเอ่อเบอร์ ไซส์อยู่ที่สิบจุดห้าค่ะใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
สิบจุดห้า
สีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อาหารจานเดียวสเต็ก
ค่ะอาหารจานเดียวสเต็กได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวชาม ชามค่ะชามแบ่งชามก๋วยเตี๋ยวชามปากบานนะคะตัวนี้นะคะ
ชามปากบาน
ไซส์หกนิ้วนะคะ
ใบละเจ็ดสิบห้าบาท
ใบละเจ็ดสิบห้าค่ะลายเขาจะมีลายข้างนอกข้างในนะคะ
ลายสวยเลย
ค่ะ ค่ะสีสันเขาก็จะคละสีจะมีหลายสีเลยค่ะ
แล้วก็ชามใหญ่
ตัวนี้นะคะ
ขอทิ้ง
อันนี้นะคะ เขาจะมีลายนี้ด้วยนะคะ นะคะ
ตรงกลางจะมีแบบนั้นด้วยด้วย
ค่ะ ค่ะ ร้านจานธนพรนะคะตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ค่ะใกล้วงเวียนพระรามห้านะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเข้ามาเลือกชมที่ร้านได้นะคะหรือว่าจะสั่งเข้ามาในเพจ Facebook นะคะร้านจานธนพรเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า แปด นะคะเอ่อ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยได้เลยค่ะเรามีบริการส่งให้นะคะเอ่อถึงที่บ้านหรือว่าถ้าต่างจังหวัดเราสามารถส่งเคอรี่และก็ขนส่งให้นะคะทั่วประเทศเลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะขอบคุณมากค่ะ